บ้านหล่ายทุ่งหมู่ที่ 6 ตำบลเชียงม่วน อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา มีครัวเรือนทั้งหมด 283 ครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งหมด 789 คน อาชีพหลักคือทำนา จำนวน 145 ครัวเรือน ทำสวน 30 ครัวเรือน รับราชการ 4 ครัวเรือน รับจ้างและอื่นๆ จำนวน 36 ครัวเรือน บ้านหล่ายทุ่งมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 3,150 ไร่ แบ่งเป็นที่อยู่อาศัยประมาณ 650 ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร 1,700 ไร่ และพื้นที่ป่าชุมชนโดยประมาณ 800 ไร่ มีอาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดต่อกับบ้านทุ่งมอก ตำบลบ้านมาง ทิศใต้ติดต่อกับบ้านปิน ตำบลเชียงม่วน ทิศตะวันออกติดต่อกับบ้านปิน ตำบลเชียงม่วน และทิศตะวันตกติดต่อกับบ้านมาง ตำบลบ้านมาง บ้านหล่ายทุ่งเป็นชุมชนชนบทที่มีวิถีชีวิตเรียบง่าย ตามประสาสังคมชนบท ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญของหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง และจากข้อมูลกิจกรรมทางกายของประชากรส่วนใหญ่ในหมู่บ้าน ไม่ค่อยมีกิจกรรมทางกายเท่าที่ควร โดยเฉพาะวัยทำงานและวัยผู้สูงอายุ ซึ่งประชากรทั้งหมด 789 คน ออกกำลังกายเพียง 192 คน ประชากรที่ไม่ออกกำลังกาย 597 คน จากข้อมูลดังกล่าว ทำให้นายประภากร ปิจวงศ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลเชียงม่วน ร่วมประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อที่จะขอรับสนับสนุนงบประมาณ ในการจัดกิจกรรมทางกายให้กับประชาชน ได้เห็นความสำคัญในกิจกรรมทางกายเพิ่มมากขึ้น และได้เริ่มจัดทำโครงการในเดือนมีนาคม 2565 โดยมีครูกศน.อำเภอเชียงม่วน เป็นที่ปรึกษาในการจัดทำโครงการ โดยขอรับสนับสนุนงบประมาณ จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. และได้รับอนุมัติให้ดำเนินโครงการตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2565 ถึงเดือนพฤษภาคม 2566 ในโครงการส่งเสริมการออกกำลังกาย สานสายใยในครอบครัว บ้านหล่ายทุ่งหมู่ที่ 6 ตำบลเชียงม่วน การขับเคลื่อนโครงการตามบันไดผลลัพธ์ 4 ขั้นดังนี้ ขั้นที่ 1 มีกิจกรรมดังนี้ 1. มีการจัดตั้งคณะทำงาน และประชุมคณะทำงานอย่างน้อย 3 เดือนต่อครั้ง เพื่อออกแบบการทำกิจกรรมทางกายที่เพียงพอของชุมชน 2. สำรวจข้อมูลพฤติกรรมการทำกิจกรรมทางกายของชุมชน และวิเคราะห์ข้อมูลในชุมชน ผลลัพธ์ ชุมชนเกิดคณะทำงานจำนวน 12 คน ที่มีความรู้และทักษะในการออกแบบกิจกรรมทางกาย ที่สอดคล้องกับกิจวัตรหลักในชีวิตประจำวันของชุมชน ตัวชี้วัด ชุมชนมีคณะทำงานจำนวน 12 คน มีตัวแทนผู้สูงอายุจำนวน 5 คน วัยกลางคนจำนวน 5 คน วัยเด็กจำนวน 2 คน และครูกศน.จำนวน 2 คน ที่มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถออกแบบกิจกรรมทางกายที่เพียงพอและเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายได้ และมีแผนปฏิบัติงานในการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม ขั้นที่ 2 มีกิจกรรมดังนี้ จัดเวทีประชาคมคืนข้อมูล และร่วมกำหนดข้อตกลง รูปแบบการทำกิจกรรมทางกาย ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนดังนี้ ข้อมูลจากการสำรวจกลุ่มเป้าหมายก่อนเข้าร่วมโครงการจำนวน 269 คน มีพฤติกรรมการเข้าร่วมกิจกรรมทางกายของโครงการ ไม่เคยมีกิจกรรมทางกายจำนวน 261 คน เคยทำกิจกรรมทางกายจำนวน 8 คน ทำให้คนในชุมชนมีข้อมูลพฤติกรรม การทำกิจกรรมทางกายของชุมชน และเกิดข้อตกลงในการจัดกิจกรรมทางกาย ที่ตัดสินใจร่วมกัน และสอดคล้องกับกิจวัตรประจำวันหลักในชีวิตประจำวันของชุมชน คนในชุมชนรับทราบข้อตกลง และร่วมให้ความร่วมมือตามแผนที่วางไว้ดังนี้ 1. มีการรวมกลุ่มในการทำกิจกรรมทางกาย ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ การเต้นบาสโลป การเต้นแอโรบิก รำวงย้อนยุค และกิจกรรมเสริมทักษะ กายจิตสมองสำหรับผู้สูงอายุเป็นบางสัปดาห์ โดยกศน.อำเภอเชียงม่วน โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย 1. วัยเด็กจำนวน 10 คน 2. วัยทำงานจำนวน 30 คน 3. ผู้สูงวัยจำนวน 40 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 80 คน โดยกำหนดให้มีการจัดกิจกรรมทุกวันพุธและวันศุกร์ของสัปดาห์ เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีและวันอาทิตย์ของสัปดาห์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ หอประชุมบ้านหล่ายทุ่งหมู่ที่ 6 ตำบลเชียงม่วน อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา 2. กิจกรรมทางกายที่บ้านที่ทำเป็นประจำดังนี้ กิจกรรมตามอาชีพของตนเอง เช่น ทำนา ทำสวน ทำไร่ งานบ้าน การกวาดบ้านถูบ้าน การซักผ้า การถางหญ้าปลูกผักสวนครัว การเดิน ปั่นจักรยาน การวิ่งเล่นสำหรับเด็ก และการออกกำลังกายในบ้าน ขั้นที่ 3 มีกิจกรรมดังนี้ 1. จัดกิจกรรมส่งเสริม การมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอ และสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้าน 2. คณะทำงานติดตามผลการดำเนินงาน และคืนข้อมูลให้ชุมชนเป็นระยะระยะ ผ่านเวทีประชุมของหมู่บ้าน ส่งผลให้คณะทำงานมีความเข้มแข็ง สามารถติดตามผลการดำเนินงานโครงการ และมีการรายงานข้อมูลพฤติกรรม การทำกิจกรรมทางกายของกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการ และมีส่วนร่วมในการติดตามหนุนเสริม และสรุปบทเรียนการดำเนินงานได้ ขั้นที่ 4 มีกิจกรรมดังนี้ จัดเวทีสรุปบทเรียนการดำเนินโครงการ นายคเนศ คำนนท์ นายอำเภอเชียงม่วน เป็นประธานเปิดเวทีสรุปบทเรียน การดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการออกกำลังกาย สานสายใยในครอบครัว ภายใต้โครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ณ บ้านหล่ายทุ่งหมู่ที่ 6 ตำบลเชียงม่วน
กศน.อำเภอเชียงม่วน ท่านผอ.รพ.สต.บ้านปิน คณะกรรมการหมู่บ้าน ท่านวิทยากร ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก็จะต้องบรรลุ ตามวัตถุประสงค์ นะครับตามแนวทางของสสส.นะครับซึ่งก็มีหลายพื้นที่หลายชุมชนนะครับที่ เสนอของงบประมาณและก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณมาและก็ ดำเนินการได้ บรรลุผลตาม วัตถุประสงค์
โดยมีนายกมลตะฟั่น ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปิน นายสกุลศักดิ์บัวชุม กำนันตำบลบ้านมาง ร่วมเป็นเกียรติ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของนายประภากรปิจวงศ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลเชียงม่วน ร่วมกับคณะกรรมการบริหารงานโครงการบ้านหล่ายทุ่ง โดยมีกศน.อำเภอเชียงม่วน ร่วมเป็นคณะทำงาน และให้การส่งเสริมสนับสนุน การจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เริ่มการจัดทำโครงการ โดยมีกิจกรรมเวทีสรุปบทเรียนดังนี้ 1. การมอบรางวัลแก่ผู้ที่มีการจดบันทึกกิจกรรมดีเด่นจำนวน 6 ราย 2. การมอบของรางวัลให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอจำนวน 21 ราย 3. การแสดงของเด็กและเยาวชนบ้านหล่ายทุ่ง 4. การเต้นบาสโลป 5. รำวงย้อนยุค โดยได้รับเชิญท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติร่วมสนุกกับผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยการร่วมรำวงย้อนยุค ประชาชนในชุมชนมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอในชีวิตประจำวันดังนี้ คนในชุมชนจำนวน 65 คน คิดเป็นร้อยละ 80 ของกลุ่มเป้าหมาย ที่เข้าร่วมโครงการ 80 คน มีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอในชีวิตประจำวัน แบ่งเป็นวัยเด็กและวัยเยาวชนจำนวน 60 นาทีต่อวัน วัยทำงานและผู้สูงอายุ 150 นาทีต่อสัปดาห์ นอกจากนี้เมื่อสิ้นสุดโครงการ ชุมชนมีแผนการทำกิจกรรมทางกายในชุมชนอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นผลสำเร็จของโครงการ ที่ก่อนหน้านี้ชุมชนไม่มีการทำกิจกรรมร่วมกันในลักษณะรูปแบบเป็นกลุ่ม แต่หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการ จึงมีแนวคิดที่จะรวมกลุ่มของประชาชน ในการทำกิจกรรมทางกายร่วมกันอย่างต่อเนื่อง และในการดำเนินโครงการในครั้งนี้ ยังได้รับความอนุเคราะห์ทีมวิทยากร จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปิน สำนักงานเทศบาลตำบลเชียงม่วน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเชียงม่วน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเชียงม่วน ที่ได้ให้การสนับสนุนในการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นยังได้รับความอนุเคราะห์น้ำดื่มในห้วงการดำเนินกิจกรรมจากท่านสจ.นฤมลบัวชุม รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา และกำนันสกุลศักดิ์บัวชุม กำนันตำบลบ้านมาง คณะกรรมการการดำเนินโครงการจึงขอขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่ให้การส่งเสริมสนับสนุน จนทำให้การดำเนินโครงการบรรลุวัตถุประสงค์ที่ว่าไว้ทุกประการ
เกิดลืมตาขึ้นมาใต้ฟ้า เชียงม่วนดินแดนแห่งนี้
ถิ่นล้านนามากประเพณี นี่แหละคือบ้านเรา
ป่าอุดมพืชพันธุ์หลากหลาย มากมายไปด้วยของดี
เติบและโตมาจนป่านนี้ จะทำสิ่งที่ดีดี